โอเคครับเปลี่ยนลูกเต เฮ้ยโอต้องตั้งฝาหน้าด้านนี้ดิ ก็เอามัดหูนั้นไว้ไงถ้าขาดตั้งก็ตั้งไงแล้วพนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปนั่นให้ ตันไหมเนี่ยไปเกี่ยวข้าวล้มมานะ ไล่แล้วมันเปิดเลยไม่ได้กวาดเมื่อไรเนี่ยติดเต็ม เนี่ยตีกากขนาดเนี้ยทุกตัว ที่เกี่ยวข้าวล้มข้าวตั้งที่เห็นกันอยู่เนี่ย ตีแหลมแค่นี้ก็เอาแล้วทิ้งแล้ว นี่ครับแต่ด้านหน้าจะแหลมเยอะกว่า นี่ ถึงความยาวยังได้แต่ก็ แหลมและไม่เอาละทิ้งเลย เปลี่ยน โอเค ให้ได้ก่อน ถึงป่ะล่ะ อันนี้ล้างงอเลย ติดผงอีกแล้ว
ติดพุง
ปล่อยงับหัวเลย <laughs> มาเดี๋ยวผมมัดอันนี้ก่อน นี่ฮะ เปลี่ยน ถอดปองอ่ะนี่ ขันหนีบไว้ไม่กี่ตัวถอดง่าย ง่ายจัดเลยอ่ะ ยิงปืนออกนี่เลยถอดนี้ก่อนเลย ปืดโอ้ หรือจะพิงลำพระเพลิง
ไม่มีน็อตแล้ว ถอดแล้ว
<laughs> เอาถอด
บล็อกไม่มี
เอามาแล้วเนี่ยอยู่ข้างเอายิงออก <laughs> ออกว้าวไอ้หนุ่ม อะ
ต้องพึ่งนิ้วเทพแล้ว
เอาอีกแล้วนิ้วอ่านนะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ใช้แล้ว
โอ้โห
ไป
หืม
เอาไปเลย
ไปไหนเอ้า
อ้าว จับประแจดิ
โอ้โห
แล้วจับแล้วยิงคนเดียวได้ไง
แหมไม่อยากจะทำให้เด็กมันดูจริงๆ เอาอาทิตย์เอา
เออ
เอาดิ แล้วบล็อกล่วงไปอีก
ล่วงไปไหนบ้างอ่ะ
อย่าให้แผ่นล่วงไปนะ
แผ่นล่วง เก็บดิ ได้แล้วไปแก้ขัน
อันนี้นะ ออกแล้ว เดียวด้วย นั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้โห ตายไปแล้ว ยิงได้ปะ เออจับคนเดียวได้อยู่ แล้วก็
สงสารนะมั่ง
ยิงน็อตหนีบ
โอ้โห
แล้วก็ง้างออกได้เลยเดี๋ยวนี้ จับมาใจจะไม่ได้เดี๋ยวแก๊สตัดออก สองตัวแล้วก็ ง้างออกยกออกแค่นั้นแหละวงเดือนอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็ยิงตามหว่างวงเดือนเอา ลูกตีไม่มีเลยคอยไปซื้อพรุ่งนี้
โอ้โห
ต้องดำต่อ
เจ๊งไปแล้วไฟ
ดำต่อล่วงอยู่ไหนไม่ไฟอะ
ไม่ไฟแล้ว
ก็มัน บล็อกมันไปนั่นไงมันไปอ้าไง
อย่าเถียงเลยไฟ เห็นไหมล่ะ
กับพวกเอียงเลยยังยิงอะพอคุณลุนช่อง
บอก
ไหนล่วงไปไหน
นั่นแล้ว
พร้อมที่จะเด้งตัว เดี๋ยวตัดปั้นต่อไม่พอซื้อ
เบิก
ฮะ ว่างอะดิ
โอ้ยลั่นแล้วบอก
ได้นี่ เออ โทรไปหาเขาบอกว่าจะเอาวงเดียว
อะไรอะ
จ้า
เฮ้ยหลุดแล้ว
น้ำราดตามรูน็อตเดี๋ยวมือจะบานเขา โอเคไอ้ตรงนั้นยังร้อนยังชิกอยู่
โน่นเสียงดังถ้าจับก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
ฮะ
จับก็แค่สะดุ้ง
เสียงดังแฉะแค่นั้นจับไม่เป็นไรแล้ว
เป็นไง
จับก็แค่สะดุ้งเอง
นี่จะดู เอาดิน่าลืมมากำลังซ่าเลยนะ จับปุ๊บเสียวปั๊บเลย มาสิพอหนุ่ม นี่ เอา
ช่วยยกก้า
แล้วแต่งตัวจะไปไหนนะ
ออกไปเอาก้า
เอาได้เหรอกล้า
ซื้อเขา นั่นอย่าความหมายอย่าให้ลึก
<laughs> ซ่อมทำไมไม่ต้องซ่อมมั้งเดี๋ยวก็หมาน้ำตายปลายมือ
ไปตีไปทำเทือกกัด
ทำไม
หวานก็ไม่ขึ้น โอ้ซ่อมไปแล้วเสร็จกว่า
เอาง้างได้เลย
ยังไม่พออีกเนี่ย
เอาเร็ววัยรุ่นเอา
ตีของ
ซ่อมจนตะเวียนไม่ให้แล้วอ่ะ
นี่ จะให้
บอกไม่คุ้มเลย
ต้องไปซื้
แผนกยิงลูกตียิงซะเหลือเกินแล้วเนี่ย
อของ
ต้องถึงมือตะเลย
เอาน้ำ ปีกแล้ว
ลาดไปแล้วตี แต่ทำท่าแล้วดิมีติดเลยตรงไหนวะ ได้แกะนานลืมเหมือนกันอ๋อไม่ติดละ เอา
โอ้
ของเขานะ
อันนี้ก็หลุดแล้ว
ไว้
เตรียมแฉ
เนี่ย
ตัวอะไรมาดีดเปล่า
ลงมาดิ นี่เอาแป๊บมาให้งัดอ่ะนู่นแป๊บกลมใหญ่ๆอะตีเนาะ เฮ้ยเราไปงัดดินี่งัดขนมนั่นน่ะนี่โอ้เนี่ยขนมนี่ขนมนั่นน่ะ ติดอะไรป่ะทางไหนติดอะไรป่ะวะ เดี๋ยวเราแท็กไว้ป่ะเดี๋ยวพี่ดูกันเอาแป๊บออกมา
ยูกิตูดเฉยเลย
อ๋อ ติด ประกับขันหนีบไว้ตรงนั้นแต่อยู่ในซอกอะลืม ไม่ได้แกะนาน ไฟตัดไปแล้วตั้งใหม่ได้เราเชื่อมได้อะ เอา
ก็
โอ้ยกก็ได้แล้ว ยกขึ้น เอาตะลือบอกไม่พอมือ เอาแป๊บไปเลยเกะกะ เอาแป๊บลงล่างไป
จะเอาลงข้างไหน
เอาแล้วแต่แป๊บลงไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันฟาดหัว
ข้างนี้ดีกว่าลง โดนลงข้างไหนเดีย
แต่ต้องฟังนี้แหละ ติดเครื่อง
ระวังโดนใบตัวกันย้อนบาดนั่นน่ะ บางนั่นน่ะ อุ๊ยเป็นร่องเลยออกกล้องอีกไม่ได้ตั้งใจมาเลย
เอ้ย อ้าวเซ็นเซอร์ไว้เลยเซ็นเซอร์เลย
ร่องดำวะ
เขาลง
สั่งไว้
ย้อนก่อนตะเลยย้อนก่อน เขาลงรักมาแล้ว ไม่รู้เรื่อง
ไปไง
เอาละ
เนอะไปทั้งตีก็ได้
วางมือไปแล้ว
เนี่ยฮะถอดแค่นี้ แล้วลูกตีก็ยิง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 ปั๊บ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 ไปเลย โอเค ระวังตรงกันย้อนนะเนี่ย
ไปปล่อยแล้วนะ
ที่ช่องหน้า
หนักว่ะ
ที่รอบบนแตก อ่ะยิงเลย
เนี่ยต้องบล็อกไฟฟ้า
ปรุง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 ปืด
ต้องบล็อก
ไปมา
ปืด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 
ไฟฟ้า
ไอ้ตัวไหน
ประมาณนี้แหละฮะถอดออกถอดออกแล้วก็ใส่ ก็ดีนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาประกอบ ตู้นวดของเรานะแล้วเราก็จะออกไปลองเกี่ยวข้าวลูกตีก็ใส่หมดแล้วนะฮะนี่ นี่ครับยาวทุกตัว4.5 นิ้ว แล้วก็เดี๋ยวครอบซี่รอบครอบปล่องแล้วก็ ใส่น็อตหนีบจบเอามือล้วงใส่ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปลองเกี่ยวข้าวกัน ก็นี่ครับแล้วก็ เอาที่ใส่เรียบร้อยยึดน็อต หูนี้แล้วก็ใส่น็อตหนีบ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  เนี่ยฮะกดตามรูใส่ง่ายครับไม่ยากค่อยๆกดกดเข้าไป เนี่ยอันนี้งัดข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 ัด ล็อกมันจะเป็นที่รอบ ผ่าของเกษตรอะเวลาเปลี่ยนลูกตีก็ง่ายครับ
อะไรอ่ะ ปากที่นั่นตีกันนะ ทำกระจาดขาดหลังเขาหน่อยวะ
เนี่ยใส่กลางเลยลายใส่กลาง ใส่หัวท้ายแล้ว
เติมละเติมเลย
นี่นะครับ
เติมจริง ขนาดไม่เก็บไม่ใช้แล้ว
นี่ครับ สาย
โอ้นี่ลองนี่เลยตัวนะเอา
แม่โน่นข้างล่างมันยังไม่ใส่เลยเจ
<laughs> เนี่ยตามลูกของเนี่ย ประมาณนี้ เอา
บอกเขาไปเก็บคืนเขาเลย
โชว์สเต็ปการล้วง เหลือกี่ตัวเนี่ย4 ตัว
ข้างบนสุด
เอาละ
ห้าม
อันนี้ฝาโค้งฝาครอบใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
หล่นด้วย
แม่ง แต่ก่อนทำอะไรกิน
โอ้ ต้องเสียอะไรไปแก่
เด้
เอาละใส่ข้องใส่ข้องสายจก
ขยี้เลยเด็กตัวนี้
<laughs> ฮะ ใส่ขยี้ เทด้านล่างด้วยเท อีก 4-5 ตัวแล้วก็ตีวงเดือน ฮะ ไม่ซื้อ โอ้เดี๋ยวใส่สายพานตู้ได้เลยนะ
เนี่ยใส่รอแล้ว
นี่ครับเพื่อนเสร็จแล้ว <laughs> ซีดอกขาดเดี๋ยวเอามาใส่ แต่ตรงนั้นอะ แตก นะเดี๋ยวประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวไปลองเกี่ยวตีอัดตรง2ตัวหน้าสุดแล้วก็ตัวนี้ ไม่สุดนิดๆก็ตามเฉียงของรอบวงเดือนแล้วมาอุดตัวท้ายครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วตัวล่างก็มีกระดูกดัก สองตัวนี่แล้วก็ ประมาณนั้นแหละ ตีก็ยาวหมด เดี๋ยวไปลองเกี่ยว ปองฟาง ตู่ซิ่ง
ใบตี
ฮะ
ใบตีลุงตู่
<laughs> ไปตีฟางตู้ไปเดี๋ยวไปลอง อ่ะโอเคครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะฮะ ก็มาลอง เดี๋ยวให้ดูว่า ใบตีฟางของลุงของเราเนี่ย ฟางจะออกดีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง เสียงให้กงเก้งกงเก้งหมดเลยนะเป็นพวกเศษเหล็กเศษน็อต ตัวเมียที่ว่า ล็อกลูกตีฮะ ไอ้กงกลางกงกลางหมด ต้น อันตรายครับห้ามอยู่ตรงปล่องฟางฮะเดี๋ยวหน้าพัง โอ้ไง ลมเท่อะ เพิงหมาแหงน <laughs> ตัดข้างหลังออก ซื้อมาอะไรจะไม่เปลี่ยนทำตู้มาก่อนเอามาลองเกี่ยวก่อน ตีหลบเด้อ อย่ากระโดนยิงเลยเถอะ โอ้ย ฮะ ไม่อาจครับเป็นหัวน็อต โอ้ไปแล้วใบตีฟาง ของลุง แม่ตบดีจังเลย โอ้โหโลละหมดเลยฮะ แม่ ใบตีฟาง ของลุงนี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่องฮาแล้วเน้นฮาแล้วเพื่อนขำๆนะครับ ตบดีไม่มีลั่น โอเคครับประมาณนี้นะฮะทำงานได้ ฟางก็ออกดี นุ่นนุ่น ออกเส้นโกงเป๊ะเลย โอเคครับ นี่ครับดูด้านบนใบตีฟางของลุงว่าออกดีฮะ